โฮมกันไว้ ป้าตัวผู้แบกสังกะสีมาเลย อยู่ในความฝัน
มีบ้านงามๆหนึ่งหลัง อันนี้บ่บ้านงามๆหน่อยแหลม
โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ มาพบมาพ้อกับสาวลำน้อยอีกเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้อง ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย ทางอัน บ่าวพามีแล้วก็น้องละตีบ่าวเก่งเพิ่น ออกไปเอาสังกะสีเนาะไปซื้อสังกะสีที่แบกมาเลยพี่น้อง แบกใส่รถมอเตอร์ไซค์มาเสียมามุงตู้เพิ่นโค้งขึ้นยังแล้วเลย ยังแต่มุงกระปูแป้นทำอิฐว่ามือมือหน้าก่อนทำอิฐว่า แต่ว่ามันฮ้อนมันอ้าวโพดบ่มีบนอยู่พี่น้องในผ้าตังนี่มันฮ้อนแฮง ก็เลยว่ามุงมือนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าสิพากัน มุงมือนี้ เพิ่น เพิ่นออกไปนอกซะแล้วน้อยก็สิเก็บ เก็บไม้ถ่าอยู่ในนี่แหละพี่น้องไม้ที่ตัด เฮ็ดตู้เฮ็ดหยังด้นส้นหยังมันหั่นแหละเก็บโฮมไว้ให้น้องไผ่ เพิ่นสิเอาไปเผาถ่านเนาะเพราะว่าเพิ่นเผาชุดกี้นี่นะได้สามสิบศพ แล้วเพิ่นสิเอามือเผาอีกพี่น้องเผาเพิ่นก็ขาย ขายเอาทุนคืนค่ารถเก้ค่าทั้งนั่นแหละพี่น้องบางเถื่อก็จ้างรถทั้งรถประบน เติมน้ำมูกน้ำมันให้เราเลยพี่น้องก็ขายน้ำเนเพิ่นก็สิเอาเมื่อเผาอีกพี่น้องเอ้ย ค่ะพี่น้องไปเก็บไม้ก่อนบัดนี้ยังไงจะเพิ่นสิมาเลยเนาะ ขึ้นโค้งตูบยังก็แล้วเลยค่ะแต่มุงหลังคาพี่น้องเอ้ย แล้วมันก็สิเก็บ เศษไม้ก่อน จะเก็บไปกองไว้บนใดบนหนึ่งอะไรพี่น้อง ให้มันสั่นไปกองไว้อยู่ โฮมกันไว้ เออไปเผาถ่านก็ได้หลายเติบได้เผื่อเก็บเบิด เก็บไปใส่นอก กองไว้ให้เพิ่นทั้งใด กองไว้แถวนี้แหละ มันแล้วเพิ่นเอามือ จะง่ายมันใกล้เคียงทาง เก็บไปกองไว้ เก็บกองไว้พี่แหละพี่น้อง ตั้งกล้องวันใหม่ก็เออเต้าแดดแท้นี่ อืมคนใหม่ก่อนพี่น้องกล้องเสริมน้อยอย่าทั้งมืดนี่ เก็บเมียนท่าที่เพิ่น เก็บออกจากทางซะก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นที่เพิ่นม่าน ของไว้นี่ก่อน ถ้าเพิ่นมีรถมาคนหรือว่าเอาล้อคนมาเก็บออกหมดเลย โอ้ย
มันมาบัดเป็นบดมือเนาะ มันมา บัดเป็นบดมือ
ยังเบิดเวนเบิดมือนะเทว มาเทวเพิ่นลิ่นน้ำไม่เท่าคำผู้ พ่อเพิ่นออกมาส่งแล้วพ่อเพิ่นไปเฮ็ดงานเลย อุ้ยผู้อ้าวพี่น้องเพิ่น
ในเขาความที่ มัน และ ที่มัน
ต้นไม้นี่ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย
ที่มันมันกลับมา
ตัดไว้อยู่ป่าพุ่นก็มี
ไอ้เนาะ
น้องละตีเพิ่นเขาไปแบกเอามาไว้ เก็บพื้น เอาถ่าน อ้าวตัวสักมาแดดแท้ ตั้งโทรศัพท์ตากแดด โทรศัพท์ตากแดดจังนั้นมันก็ฮ้อนมันก็ดอนออกมา โทรศัพท์มาตั้งอยู่ห่มก่อน มาลี่ไว้อยู่เงาเสา เบิดโพด เที่ยวกระลิ่นอยู่เที่ยวกันเลย อ้าวพี่น้องง่ายมามุมนี้ก่อน มาตั้งโทรศัพท์ไว้อยู่ห่มพี่น้องมันมันฮ้อนอยู่พุ่นมันถ่ายบ่ได้ มันดอนออกพอมันฮ้อน
เออ
คนใกล้สิแล้วเลยพี่น้องได้โกงบางไงแล้วผู้คนไปคนมาจักว่าสิได้พอรถผู้ประจักเพื่อออกมาแต่ป่านะ
ได้แล้ว ชุมนี้เห็นปะแล้วนะ
ฮะ
ชุมนี้ก็ตัดครึ่งตัดครึ่งฮะ
นี่นี่นี่ก็คือกันแหละ
เอามาแต่พูดอีก
ได้หลายเติบเลยค่ะ
เอามาแต่พูดนี่ก็ได้เลยรถนี่
ยังอยู่ในพี่ก็ยังเอามาหมดเลย
มันกำลังมา
เออ
อยู่เนาะ
มันมาก่อน
เก็บออกให้มันเป็นไปน้ำนั่นแหละ
เออ
มาดีเทียวเอ้ย โอ้ไปก่อนไปไล่งู
จักว่ายังไอเทวนี่ มันบอก บอกให้ไม่เท่าไปไล่งัวพี่น้องเอ้ยงัว เข้าทางซอยขึ้นไม่เท่าผู้ แล้วเลยพี่น้องขนก็ได้
โอ้ยไปไล่งูกันเด้อเทียวเอ้ย
โอ้ไม่เท่าเพิ่นจะไปไล่งัวเลยพี่น้องเอ้ย
มันสิกินผักไม่เท่า
มันสิกินนั่นกกอะนะเพิ่นบ่ไปก็อยากจังน้อยไม่เท่าก็มาแล้ว
ไปเด้อให้ไม่เท่า
โอ้ขนแล้วเลย ย่างกองทางนี้พี่น้องเอ้ยเด้ ขนไปรวมกันอยู่หันแหละ ขนไว้ให้น้องไผ่พี่น้องเอ้ย
เรามีหมัก
ว่าได้ๆก็ ไม่เท่าไปใช่
แม่โถ ไปไหนหัว
คือบ่ใส่เกิบนะข้าวห่มทาแม่แม่ก้น ก้นพื้นไว้ก่อน มันตันทางพี่น้องเอ้ย เอาท่าอยู่ห่มเด้อ มันตันทางไปมานี่ โฮมไว้บัดแล้วเพิ่นคนเมื่อใส่รถไฟเมื่อ เออ คนพื้นไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย คนโฮมไว้ให้น้องไผ่เพิ่น เอาเมื่อ ป้าเพิ่นแบกสังกะสีมาแล้วพุ่น แบกสังกะสีมา ก็เพิ่นเอาออกแดดบ่ได้ตั้งนี่แหละ อย่าออกมาแดดอย่าออกมาแดดใส่เกิบไปไว้ พี่รถระบาออกมาเลยมาพี่ เอาแม่เป็นยัง ว้าตัวผู้แบกสังกะสีมาเลย คนพื้น จะก่อนผู้ จะเพนอ่ะนะ
จับอะไรจับอะไร
เฮ้ยที่เพิ่นพูดทางนั้นพอดีว่ะก็พอดีแล้วนี่หมู
เอาพี่น้องเนาะบ่าวพามีจับกล้องให้ดองแหลมเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ลงมาใกล้นะย่านนี่ ย่านมันหัน
แล้วมันก็ตกลงมาแถวนี้
เตอเตอเตอ แม่ก็ใกล้ที่สุดละ
เห็นปลา
ขึ้นมาเถอะพี่น้องเห็นบ่
เห็นอยู่
กล้อง
งามเนาะกล้องเจ้าเนาะ
กล้องโบราณซับ กล้อง
โอปโปรีโน่
ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ดองแหลวใครอยากสนับสนุนสติกเกอร์มันนี่แซทซูเปอร์แตงก็ได้พี่น้อง มันจะมีรูปกาหัวใจดอกพี่น้องข้างๆแถวบนเฮาคอมเมนต์ให้พี่น้องเนาะ เพราะว่าส่วนหลายพี่น้องฝั่งไทยเฮาจะมี Super Thanks Super Sticker พี่น้อง จะแลกเป็นเงินเนาะอยากสนับสนุนแหลมน้อย
โอ้ยค่ะ
แล้ว
ข่อยน่ะบ่ได้ฮู้ได้ข่อยเห็นเพิ่นส่งมาให้ทางอันนั้น ข่อยน่ะบ่จักแนวเฮ็ดพี่น้องเอ้ยดีใจแฮง แคปหน้าจอส่งถามว่าพามีว่าแม่นหยังอันนี้วะแนวบ่ได้เคยได้จักเทื่อ
โดย
เห็นอ่านเบิ่งนั้น จักอ่านถูกอ่านผิดพี่น้องเอ้ยคันบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง
ตัวนี้ชื่อ
คือ
ชื่ออันชื่อ
เริ่มห้องหนึ่งแล้ว
ขอบคุณ
เมลเพิ่นน่ะชื่ออัน
มือเจอ
ชื่ออันนั้นชื่อสมอนคือว่านะแต่ก็บ่ฮู้แล้วอ่านภาษาอังกฤษบ่เก่งเนาะ
ข้างนอกอยู่นอกแต่ค่ะ
ดีใจบ่
<laughs> พี่สมอนเพิ่น
เพิ่นให้ได้เพิ่นให้เท่าใดแล้วเพิ่นให้
แล้วก็มีรูปเพิ่น มือก่อนๆนะสิบเก้าดอล เมื่อคืนนี้ยี่สิบสี่ดอลกับอัน
อ่าเถอะ
กับจุดเท่าใดแหละ ถือรูปเสาก็ได้ ขึ้นมามุงหลังคาอยู่เทิงจับซอยเก่งเลย ดีแผ่นนี่แหละกะ มาข้างนี้ยังแผ่นหนึ่ง ฟ้าแดดเนาะ มื้ออื่นก็สิแล้วอยู่ดอก
นี่ฮะ
อื่นก็ได้ปูแป้นนะ ติงไรมันเห็นโทรศัพท์ข่อยอัน ติง หืม ฮะ เราไปอยู่ห่มลูกยับเข่าคิวเตียงเด้อ อย่าให้หัวถึกแดดนะ
สาวลาวตัวน้อย
จะเปิดอยู่บ่
ตาพาดตาพลอยจากบ้านมา
คือว่าเด้งดึงเด้งดึงเสียงคนสิบ
ไกล
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หวังแค่เงินสักก้อนกลับไป
อันอยู่เซิงเสา
ให้คนทั้งบ้านอยู่ดีกินดี
ได้ละบ่นี่
ตัวนี้เลื่อมเลื่อมร่องเดียวได้ตัวนี้
อยู่ในความฝัน
เลื่อมร่องเดียวว่าตัวนี้
มีบ้านงามๆหนึ่งหลังอันนี้บ่บ้านงามๆหน่อยแหลม
อันนี้นี่ บ้านงามๆหนึ่งหลัง
แล้วกันอีก
เออ
ไปมาอยู่แต่กี้กระตูบนี่แหละ
รถจักรหนึ่งคันเติมมัง
แป๊บนึง เออ
ให้
เรื่องช่องเดียวตรงนี้โอ้ยแล้วมันเป็นประเทศแล้ว
แม่พอ คนพอได้
ที่เพิ่งบ่เบิ่งแหง
ขี่ ไม่ บ่ท้อ
อย่ามุงเพียงร้ายเขาสิบ่ถามหาสร้าง
ตั้งนี้
ประเทศก็มาซอยพี่
มุงเจ็ด
ลองมันพอดีแต่พอดี
น้อง ประเทศ Channel เนาะ
ถ้าไม่จะถึง
ประเทศสตูดิโอเนาะลืม
เอาว่าเอาลงพื้นเลยนะ ว่าลงพื้นเลยนะ
ไปข้าวน้อยได้ทึมตัวนี้นะ
นะ อันนั้นแล้วลายแล้วก็คือ
ลายเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
สาวลาวคนนี
ทางนั้นก็อย่าให้มันเรียกกระตัดเอาเลย
้ จะสู้ภักดีเพื่อคนข้างหลัง
นั่นแหละ เพียง
มันบอยแม่นั้นเพียงนั้นปกติ
ลำบากส่ำ
เจิด
สิบ่พอปกตินี่
ใด
มันสิถึงตรงนี้แน่ๆ
อ่ะอ่ะไล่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 พอดี
นี่ข้างแตงนั่นสิเป็นตรงนี้ ตอนนี้เจอข้างหน้าเห็นบ่นี่ ที่ข้างผีมันสิบ่พอน้อยนึง มันเบิ่งอยู่นี่ ปวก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 
โอ้ไม่เท่าปังปัง
ถ้าเอาล่องนี้ไป
เอาพันคืน
เบิ่งถ้าเอาล่องนี้ไปลองดู หาทางแก้ไข
เบื้องนี้จักแผ่นนี่ก็แหลม
เบื้องอาจจะแผ่นหนึ่งสองสาม
เอาประมาณที่ห้องรถ นี่
กายเลยนะ
สองแล้ววัน
เอาปีนล่องขึ้นนะนี่บ่
ถึกแล้วนี่
บ่ได้เอาลงสอดหลุมบ่
ถึกแล้ว
ไว้นั่นนี่
โมเมนต์ว่าปีนลงลงเอาตัวนี้กลัวโมเมนต์บ่
ลายอยู่คือแปลกๆ
ได้ดอกอ่ะ ไม่เป็นไร
หลายคน
ที่ตัวเดียวนั่นแหละ
โทรศัพท์ห่อนได้เด็ก สู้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 แล้วแล้ว ใส่หมวกอีโม่ง แต่เพศโอ้ กูจับกล้องจับ จับกล้องไปทางไหนวะจ๊ะ
บ่ได้มันปิ้นได้เห็นบ่
อ๋อเออ หักเนาะหักไม้กันสั่นจ้ะ
เจ้าบ่มีบ่
โอ้
อยากได้อยู่บ่
เพลง
มันแพงห้าพันบ่ได้ห้าพันห้า
ว้ายอมยอมยอม
ตะกี้ดอกเดี๋ยวนี้จักว่าลงราคาแล้วบ่จัก เทวสบายดีเทว
ว้าว ก็ได้ว่าส่วนลายมันก็ขึ้นราคาสิลงบ่
สบายดีก่อน สบายดีก่อนละ กล้องแม่แหลมได้นี่ฮะ
อ่ายังน้อยหนึ่งแล้วก็อีแผ่นหนึ่งสุด
อันนี้มันสามเกณฑ์ละ
อ้าวขึ้นมองสูงนะมันนี่นะเย็นอยู่แล้วขึ้นมาทางถึงอารมณ์
ฮ้อน
ดีจังจ้ะ เพียงนาน้อย
เดี๋ยวเขาไม่เห็นที่บางคิว
เคยเจ็บแล้วบ่เดียงนาน้อย
เอ๊ะเขาไป
ไอ้นัดต้อยอยู่เทียงนาน้อยแล้วไผมานำ
นี่ใส่ยักษ์ถึง
ว่าตัวแดดแห้งขนาดพี่น้องเอ้ย เริ่มน้อยคนพื้นมาไว้อยู่นี่มาไว้ให้น้องไผ่ เพิ่นยังเข้าไปหาอยู่ป่าอีกก็มีพี่น้องเอ้ย อืมแดดแท้ๆนี่ แดดแห้ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยใส่เล็บน้อยใส่อันไม้กันสั่นบ่พอมีใส่บ่เป็น เลี้ยวกับบ่เป็นเวกบ่เป็นบัดนี้ ป้าตัว มุงหลังคาแล้วพี่น้องเอ้ย อีกแผ่นหนึ่งทางท้ายก็สุด แล้วก็มาทางนี้ ทางเบื้องนี้บัดนี้ เฮ้อออกมาอย่างลูกมันเด็ดนะ ทางเบื้องนี้บัดนี้ เดี๋ยวลูก
เอาเบื้องนั่นให้มันแล้วเลิกก่อนนะ
อ่าตัวโคตรว่าเด็ดพี่น้องเอ้ย
อ้าวลืมให้คนแนมให้ไปตอกแล้ว
ไม่ยัง
ส้นมันนะ
มืออื่นก็คือสิได้แอมตะนางเลยพี่น้องมืออื่นนี่
สองแล้ว
ลืมเขาตอก
มืออื่นสิได้แอมตะนางซอยบาพะมีมือนี้เป็นมุงหลังคาคันปูแป้นกับบ่เฮิงดอกมืออื่น สิแอมตะนางถ้าเล็บน้อยสิมาโยกน้ำกับพี่น้องเอ้ย โยกน้ำไปไว้ล่างถ้วย อันบนเทพื้นกับบ่ทันงัดออกเสาบนห้องนี่ ไปโยกน้ำลองเบิ่งกับพี่น้อง โยกน้ำไปไว้ล่างถ้วยก่อน โยกไปไว้กับหัวมันเข้ามาหลักกิน เข้ามากินน้ำ ต้องเอาน้ำตัวมันขุ่นออกซะก่อน อ้าวบ่ทันได้ถมเนาะนี่เนาะมือมันแห้งก่อน ใส่อยู่ได้นี่ได้อยู่กุหนึ่งทางหนึ่ง โยกไปไว้ล่างถ้วยพี่น้อง ใส่อยู่ได้นี่ โยกเฮืองไปเฮืองไปแหละมัน พอตัวมันขุ่นเขาก็บ่เอา เอาแต่ตัวมันนอนนี่แหละมันจะใส่ มันแห้งจังยำขี้ดินมาถม มันยังเปียกอยู่ ป้า
มื้ออื่นเฮ็ดหยังเอื้อแหลม
เด็ด
อ้อมนางบ่
อื่นอ้อมนาง
ตอนเช้าเนาะมาเช้า
แม่นอื่นมาศึกษาอ้อมนาง มาได้แป้นมาได้จังปู จังปูอันนั้น ปูพื้นตุ๊บ น้ำมันออกข้างๆในบริอาร์ตเนี่ยนะนี่ คนบ่สูงพันโยกน้ำยังเย่นะ
ก็ว่าเริ่มใส่แล้วบ่จัก
โยกเอาพอไปล้าง เริ่มใส่เลยได้นี่ พอได้ใส่อยู่ได้พี่น้องเลย ล้างถ้วยล้างบัว จังหน่อยเขาต้นขึ้นกับบ่ เอ้ย
ใส่อยู่บ่
ยังบ่ทันคุ้นไปเลยเด้
เออเนาะเริ่มใส่เนาะ เอ้อดีใจเด้ข่อย
เริ่ม พอได้ใส่ทำนี้ก็ได้ล้างถ้วย เด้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  ว้าววันนี้ เออได้ทั้งนะ ยกไปล้างถ้วยอันนี้ ยกไป โดยพี่น้อง มุงหลังคากันแล้วละข้างหนึ่งพี่น้องยังอีกข้างทางนั้นพี่น้องเลย แดดแห้งอะไรมื้อนี้พี่น้อง ช่วยกันเอาขึ้น มาเที่ยวกับ ว่าพอมีหยอกกันอยู่ตู้ผมกับเอาที่ <laughs> เที่ยวจะไปตีบ่าวเฮียง เลี้ยวครึ่งหนึ่งยังข้างเบื้องนั่นแล้วก็เลี้ยวพี่น้องเอ้ย อ่าตัวแดดเลย สายเล็มน้อยก็สิขอจบคลิปกันด้วยพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเฮงๆรวยๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเลยเด้อพี่น้องเด้อ